ฝากกดไลค์กด Subscribe อย่าลืมกดติดตามช่องป๋าโจซิงจิตกันด้วยครับผมนะสำหรับท่านนะครับนี่ก็ทีบอลวันนี้ฮะจะเต็ม3นะครับจะวันเสาร์ที่ 8 พฤศจิกายนกันแล้วนะครับซึ่งวันนี้ครับป๋าโจมี3คู่ 3 ทีมมาให้ท่านลองพิจารณาเลือกดูกันนะครับว่าท่านชอบกันหรือเปล่านะครับใน 3 คู่นี้แต่ท่านนั้นนะครับสนใจนะครับแนวทางเพิ่มเติมนะครับสามารถสอบถามป๋าโจได้ที่ @joe65 นั่นเองนะครับตรงนี้อย่าลืมนะครับหรือว่าใครสนใจอยากเข้ากลุ่ม VP จัดมานะครับตรงนี้นะเอาละครับ3คู่ 3 ทีมมีคู่ไหนกันบ้างเอ่ยนะครับเริ่มที่ตัวแรกครับทางด้านของแมวดำนะครับกระโดดข้ามหลุมศพครับจะเจอจะวันนี้เจอกับอะไรมินิคุกกี้นะครับนะทางด้านของอาร์เซนอลนั่นเองครับวันนี้ครับเที่ยงคืนครึ่งนะครับอาร์เซนอลเนี่ยเป็นต่อที่ลูกครึ่งครึ่งครับคู่ที่2ครับเป็นทางด้านของไลกาสเปนนะครับตรงนี้นะเป็นทางด้านของ แหนมประยศนะครับตรงนี้นะเจอด้านของเดือนน้ำสีเหลืองครับเบียร์เรียวนะฮะซึ่งวันนี้ไอแหนมประยศเนี่ยอันดับ6นะครับทางด้านของเบียร์เอลเนี่ยอันดับ3นะครับเตะประมาณตี 3ตรงนะครับค่อนข้างดึกเลยนะฮะคู่ท้ายนะครับคู่นี้หยิบมาไม่ได้แล้ว ฟอร์มแบบนี้ฮอตแบบนี้หยิบมาตัวโหดทั้งนั้นนะครับ 3 ทุ่มครึ่งนะครับอันดับ10ครับอยู่ในเบอร์ลินนะครับเจออันดับ1ครับเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกนี่เองฮะวันนี้บาเยิร์นเนี่ยต่อโหดแน่นอนไม่ต้องกลัวครับวันนี้นะเอาละครับมาดูคู่แรกเลยนะครับตรงนี้ทางด้านของซันเดอร์แลนด์นะครับตรงนี้เป็นยังไงกันบ้างครับเจอกับมินิคุกกี้ครับผลงานที่ผ่านๆมาเป็นอย่างนี้ครับ เอาละครับมาดูโดยทางด้านของคู่นี้ครับเจอกันมา10เกมหลังสุดเนี่ยซันเดอร์แลนด์ไม่เคยชนะเลยนะคิดดูครับปี13นะครับเขียนดูก่อน13ครับถึงปี21เนี่ยคิดดูครับบวกกันเลยครับลบกี่เลยประมาณ8ปี8ปีนะครับ8ปีเนี่ยซันเดอร์แลนด์ไม่เคยชนะเลย อาร์เซนอลชนะถึง8เกมเสมอ2นะครับเสมอ2เสมอ2เกมเท่านั้นเองก็มีเล่นในบ้านของซันเดอร์แลนด์กับไอ้นิคุกี้แหละนอกนั้นครับอาร์เซนอลเก็บรวดไม่ต้องพูดถึงนะครับเก็บรวดเสมอนะครับตรงนี้นะเอาละครับมาดูนะครับทางด้านของซันเดอร์แลนด์นะครับวันนี้จะโดนถล่มหรือเปล่าแล้วฟอร์มแบบนี้เป็นอย่างไรนะครับซันเดอร์แลนด์เองนะครับใน5เกมหลังสุดเนี่ยผลงานไม่ได้แย่นะชนะ3เสมอเกมแพ้เกมครับแพ้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ2-0นั่นเองครับนี่คือฟอร์มซันเดอร์แลนด์ฮะและ3เกมสุดเนี่ยซันเดอร์แลนด์ไม่ได้แพ้ใครเลยนะครับฟอร์มค่อนข้างดีนะครับตรงนี้เห็นป่ะมีชนะเชลซีด้วยนะครับมีชนะวูฟแล้วก็เสมอเอเวอร์ตันไปส่วนในบ้านครับเห็นไหมเขายังไม่แพ้ใครใน5เกมนะครับวันนี้ชนะ2เสมอ3ครับเห็นไหมชนะแบรนท์ฟอร์ดกับวูฟนะครับเสมอฮันเดอร์ฟิลด์วิลล่าแล้วก็ เอเวอร์ตันนะครับนี่ฟอร์มซันเดอร์แลนด์นะไม่ได้แย่นะครับบอกเลยไม่ได้แย่เลยเอาชนะมาถึง4เกมส่วนด้านผู้มาเยือนครับทางด้านของมินิคุกกี้ครับโอ้โหร้อนจัดนี่โหดจัดเลยดีกว่า ชนะแบบ5เกมรวดนะครับและ clean sheet 5เกมติดอะไรครับเนี่ยทั้งแชมเปี้ยนลีกหรือว่าพรีเมียร์ลีกและลีกครับคิดดูนะครับเจอแต่ละทีมตอนนี้อาร์เซนอลนี่โหดจัดเลยนะเอาจริงครับ5เกมดูครับดู10เกมดีกว่าดูครับ10เกมชนะรวด10เกมอ่ะแล้วคิดดูครับ10เกมเนี่ยอาร์เซนอลนะสังเกตดีนะครับเสียประตูเพียงแค่นัดเดียวให้เจอกับนิวคาสเซิล ดูเลยครับนี่คืออาร์เซนอลเกมรุกดีไม่พอเกมรับเหนียวแน่นหนึบอีกโอ้โหออเตต้าทำทีมได้ยังไงวะเนี่ยนะครับตรงนี้ส่วนเกมเยือนครับ5เกมชนะรวดไม่ต้องพูดถึงครับเสียประตูแค่นิวแค่นิวแล้วดูครับ10เกมแพ้แค่หงโซดาน้ำเกมเดียวนะครับเม็ดเดียวเท่านั้นนะครับและมีเสมอกับลิเวอร์พูล 2-2 แค่นั้นเองได้ดูดีครับว่าอาร์เซนอลโหดไม่โหดท่านดูใจเธอแล้วกันนะครับว่ามินิคุกกี้โหดไม่โหดนะฮะและทีนี้ครับเรื่องของราคาที่เปิดมาต่อให้ซันเดอร์แลนด์ครับวันนี้จะ very good แค่ไหนนะครับตรงนี้นะเดี๋ยวนั้นดื่มใน5เกมที่ผ่านมาครับแต่ดูฟอร์มของอาร์เซนอลมินิคุกกี้ครับณเวลานี้โหดจริงๆมาดูเรื่องของราคา Open Sesame หน่อย อาร์เซนอลต่ออยู่แล้วไม่ต้องพูดถึงครับวันนี้ครับลูกครึ่งครับแล้วมีราคาลูกหนึ่งราคาลูกนี้โคตรแจ่มจรัสเลยเอาจริงแต่เป็นลูกครึ่งครับก็ตึงๆหน่อยนะครับประมาณนั้นนะครับเพราะว่าซันเดอร์แลนด์เองถือว่าเหนียวใช้ได้นะครับตรงนี้นะแล้วก็ฟอร์มค่อนข้างดีสุดท้ายครับราคากระดิกมาแค่ราคาเดียวครับ-10หมดนะครับตรงนี้-10หมดไม่รู้นะครับนัดอื่นอาร์เซนอลเนี่ยอาจจะชนะเขาตลอดแต่วันที่เราเลือกมาจะโดนหรือเปล่าอันนี้ต้องถามมันดูนะครับตรงนี้นะบางทีแม่งแปลกนะบางทีเราเลือกคัดมาเนี่ยนะวันที่เราอยากคัดมันมาเนี่ย มันชอบโดนนะครับแล้ววันนี้จะเป็นคำสาปหรือเปล่านะครับเดี๋ยวมาดูกันนะฮะอ้าวดูราคาหน้างานครับ อ่ะวันนี้ป๋าโจอุตส่าห์จะแก้คำสาปดูได้คำสาปจะอยู่ต่อไปไหมวันที่เราเลือกมันครับดูนะวันที่เราเลือกอาร์เซนอลจะชนะขาดล้วนๆหรือเปล่าต้องมาดูครับลูกครึ่ง-10ครับยังไงก็ต้องเชียร์แหละอ้าวลูกหนึ่งครับ64เขียนให้ท่านดูครับเผื่อท่านมองมือถือมันตัวจิ๋วครับนี่เดี๋ยวให้เขียนให้ดูครับนี่ ประมาณนี้นะครับ91กับ97นะครับนะแต่จริงๆวันนี้ครับวันนี้ป๋าโจคิดว่า ยิงกันอาจจะไม่เยอะอาจจะอยู่แค่มา2เม็ดโดยภาครวมนะเพราะว่าสกอร์สูงมันไม่ได้เอื้อมากเท่าไหร่นะไอ้คู่นี้นะสังเกตดีนะครับ2ควบ2ครึ่งเองตามหลังก็ลูกควบลูกครึ่งต่อถึง2ครึ่งควบ3 3ลูกนู่นโดยเฉลี่ยครับแต่วันนี้ครับแค่2ควบ2ควบ2ครึ่งเองไม่เยอะนะส่วนราคาครึ่งแรกครับ45ทีมันเป็นราคาครึ่งเม็ดลบ10นะครับก็อยู่ด้านของอาร์เซนอลอยู่ดีวันนี้ครับยังไงอ่ะดูซิอาถรรพ์มันจะมาหรือเปล่าเลือกอาร์เซนอลแหละดูซิจะเป็นยังไงวันที่ไม่เลือกมันนะพรุนมันยิงกันพรุนเลยนะแต่วันนี้ครับดูได้จะระเบิดหรือเปล่าครับปืนใหญ่มินิคุกกี้ครับลูกควบลูกครึ่งหรือราคา1ลูกมันดูแห้งไปก็แล้วแต่ท่านเลือกนะครับแต่ปัจจุบันชอบว่าอาร์เซนอลมินิคุกกี้ครับวันนี้น่าเชียร์น่าลุ้นกว่ากันนั่นเองครับโอเคครับนี่คือตัวแรกครับท่านใดคิดยังไงสามารถคอมเมนต์บอกได้นะวันนี้บอลเยอะมากๆนะครับส่วนใดครับยังไม่เคยแอดหาป๋าโจครับ @joe65 ครับทักทายกันได้เช่นเดิมครับตรงลิงก์ตรงคอมเมนต์ได้นะครับตรงนี้นะโอเคตัวแรกผ่านไปตัวที่2จัดมานะครับตรงนี้ตัวที่2ครับเป็นหน้าของแหนมไปยนครับเจอกับเบียร์แล้วครับตรงนี้จากไซกัสเปนคู่นี้เป็นไงกันบ้างครับ10เกมที่ผ่านมาต้องมาชมนิดนึงดีกว่า10เกมครับเจอกันมาแล้วเนี่ยก็ต้องบอกว่าแหนมไปย่นชนะแค่2ครั้งเสมอ2แพ้เบียร์เอลครับถึง6ครั้งแหนมไปย่นชนะเกมไหนบ้างครับเดี๋ยวว่าให้ดูครับตรงนี้ครับทางด้านของสเปนครับบอลถ้วยแล้วก็ดิวิชั่น1ของเขาก็บุกไปชนะ เบียร์เอลได้ครั้งหนึ่งนะครับนอกนั้นครับเบียร์เอลเนี่ย5เกมเก็บไปกลับเลยไปกลับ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 เลยครับ one way ticket นะครับตรงนี้แล้วดูฟอร์มไหนประโยชน์หน่อยครับเป็นยังไงครับเอสปันยอนนะครับไอ้นกแก้วนะครับตรงนี้นะไม่ใช่แหนมไป <laughs> แหนมไปย่นงงกันดิทำไมชื่อแหนมไปย่นวะนะครับตรงนี้อ่ะครับแหนมไปย่นดีกว่านะครับป๋าโจชอบเรียกนะก็มีแพ้อาราเบกเกมล่าสุดครับบุกไปเยือนครับแล้วก็แพ้ทางด้านเรอัลเบติสครับแต่มีชนะถึง3เกมนะก็ไม่ได้แย่นะครับตรงนี้นะชนะ3แพ้2ครับไม่มีเหมอนะส่วนในบ้านครับตรงนี้ก็ผลงานของแหนมไปย่นครับชนะ3เสมอเกมนะครับกับวาเลนเซียและแพ้กับรีเบติสไปนั่นเองครับก็ถือว่ากลางๆนะครับสำหรับแหนมประยนเอสปันยอนอันดับก็ไม่ได้แย่นะครับต้องบอกกันก่อนว่าแหนมประยนนี่ผลงานก็ไม่ถือคิริวคิเล่นะครับตรงนี้นะทีนี้ครับมาดูหน่อยดีกว่าทางด้านของเบลเอลครับผลงานโดยภาครวมครับตรงนี้นะชนะ3แพ้2พอกันครับชนะแพ้ล่าสุดกับสนามกลางครับแชมเปี้ยนลีกครับปาฟอสไปนะครับแล้วก็มีทางด้านของแพ้แมนซิตี้ไปนะครับมีชนะ3เกมครับทางด้านของเบียร์เอลครับส่วนเกมเยือนครับชนะ3แพ้2ครับแพ้กับรีมาดริดกับไก่กระเด้าลมสเปอร์นั่นเองครับนี่คือฟอร์มของเบียร์เอลครับตรงนี้ท่านก็ลองพิจารณากันดูว่าท่านชอบหรือเปล่านะครับสูสีครับเอาจริงสูสีเลยในเรื่องของราคาครับนี่เนี่ยโอ้โหแจ่มนะครับ very good นะครับบอกเลยว่าวันนี้ Open Sesame เปิดมายังไงก่อนราคาเปิดครับมีราคาปอนะครับปอเนี่ยทีมเยือนต่อจะบอกแม่งอยู่รองแม่งเกือบหมดเอาจริงนะครับเนี่ยก็เฉลี่ยเป็นรองแล้วกันแต่สุดท้ายครับชนเลทเสมอดีกว่านะครับเพราะว่าสูสีกันสำหรับคู่นี้ครับก็เลยตึงมาที่เป็นแบบนี้ครับไหลมาเป็นเลทเสมอแต่บางเจ้าครับยังมีเลทไหลปอให้อยู่นะครับตรงนี้ก็ถือว่าเสมอคู่นี้ต้องยืนพื้นทางด้านของบิลเอลครับเขาให้แบบนี้มานะครับแล้วก็ว่าตามนั้นแต่ราคาหน้าเสือดูอีกทีครับ มาครับส่วนราคาหน้าเสือเนาะทางด้านของไหนไปยนเจอบีแล้วครับที่3ตรงครับเศษเสมอแบบนี้จะบานต่อปอเยือนต่อปอครึ่งเม็ดอยู่ที่ไข่เจ้าจัดตัวนั้นนะครับโอเคเบียร์เอลไม่ต้องคิดเยอะวันนี้สวยงามตามท้องเรื่อง1-2ครับ very good นะครับ 2.79 2.42 2.42 ครับนี่เขียนให้ดูครับ 2.79 2.42 ก็ยังให้ทางด้านของ บีเอลครับ very good มากกว่านะครับตรงนี้นะสกอร์สูงครับน่าสนใจคู่นี้มีโอกาสนะครับมีโอกาสยิงกันเกือบ3เม็ดได้นะครับตรงนี้นะจากราคาที่เขาเปิดมาสกอร์สูงใครชอบจัดไปนะครับวันนี้ตัวที่2ครับถ้าให้เลือกนะครับจากราคาที่เราเห็นมาแล้วก็ยืนพื้นหลายๆเจ้าที่เขามองมาครับเบียร์เอลนะครับด้วยเลทเสมอตำนานป๋าโจด้วยขอเชียร์ตัวนี้นะครับเป็นตัวทีเด็ดเลยนะครับตรงนี้สำหรับ3ตัวนี้นะป๋าโจชอบนะครับเป็นตัวทีเด็ดไปเลยแล้วกันนะครับตรงนี้นะ VIP นะครับให้ไปเลยนะครับตรงนี้ใครท่านใดนะครับยังไม่เคยได้กลุ่ม VIP นะครับสนใจอยากจะเข้านะครับมาดูแนวทางเพิ่มเติมก็แอดโจ5ครับตามนี้ได้เลยนะฮะเอาละครับตัวสุดท้ายจัดไปและคู่นี้นะครับดูจบแล้วที่บนนอกแจกเต็มนะครับตรงนี้คู่สุดท้ายเป็นด้านของเยอรมันครับยูเนียนเบอร์ลินครับเจอด้านของไบเยิร์นมิวนิกเสือใต้เนี่ยครับอ่ะมาดูซิเป็นยังไงกันบ้างเนี่ยครับเป็น10เกมหลังสวดนะครับก็ต้องบอกว่าวันนี้ไบเยิร์นต่อโหดแหละลูกครึ่งครบ2มาถึง2เมตรอะโหดจริงนะโหดแต่ว่าดูซิเป็นยังไงเจอกันมา10ครั้งหลังสุด5เกมหลังสุดครับเอ้ยไม่ใช่สิ5ปีหลังสุดไม่ใช่5เกมหลังสุดนะฮะ5ปีหลังสุดเนี่ยปี20 25เนี่ยต้องบอกว่าเจอมา10ครั้งเนี่ยไม่มีเลยครับที่ยูเนียนเบอร์ลินที่จะชนะ ตายเรียบอย่างเดียวนะครับเสมอดีสุดคือเสมอถึง4เกมและแพ้ถึง6เกมครับพูดง่ายคือบาเยิร์นชนะแน่นอนชนะยังไงขาดไม่ขาดถามใจเธอดูต้องมาลุ้นกันเกมนี้อ้าวมาดูซิอยู่ในเบอร์ลินวันนี้เป็นยังไงนะครับฟอร์มครับชนะ2เสมอ2แพ้เกมเดียวกับบูเดอร์เบเมนไปครับแต่2เกมสุดท้ายในบ้านครับเสมอไฟบวกกับอาร์เมเนียบีเลเฟลไปนะครับตรงนี้นะแล้วก็ฟอร์มในบ้านครับชนะแค่เกมเดียวให้กับกัตบัตนะครับเสมอ3แพ้ฮอฟเฟนไฮม์นะครับเกมเดียวเท่านั้นนี่คือฟอร์มของเจ้าบ้านครับยูเนียนเบอร์ลินนะฮะส่วนด้านของเสือใต้ไม่รู้ถึงครับแข็งเป๊กเลยแม่งชุนโยนี้มาโหดจัดดีกว่าเดี๋ยวเปิดให้ดู10เกม9เกมแล้วกันอ่ะกดง่ายๆหน่อยนะครับดูครับชนะรวด9เกมพ่อมันนี่คุกกี้อ่ะเอาจริง พอมินิคุกกี้อ่ะเก็บหมดครับปารีสหาเหวเนี่ยขับบุ๊กเนี่ยแชมเปี้ยนลีกปาพงปาฟอสเก็บยับนะครับเก็บยับเยอะๆเลยนะครับตรงนี้เก็บรวดนี่คือเสือใต้กำลังท็อปออยครับหลุยส์ดีแอสครับทางด้านของกองหน้าอย่างเฮลิเคนนะครับบอกเลยว่าชั่วโมงนี้ครับเขาก็ชอบกันอยู่แล้วครับตรงนี้คมกริปดูครับเนี่ยโอ้โหดูบาเยิร์นเด อะไรครับเนี่ยต้องบอกคำเดียวว่าอะไรครับท่านดีกว่านะครับไม่อยู่ทนไหวเหรอเท่าไหร่ก็ต้องสู้เอาจริงๆนะครับนี่แล้วมาดูราคานี่ฮะลูกครึ่งควบ2 Open Sesame นะครับเปิดมาแบบนี้ท่านดูเอานะครับแล้วนี่ครับดูครับโหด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 แต่ตึงที่ใครตึงที่ทีมเยือนหมดเลยตอนแรกครับลูกครึ่งควบ2เนี่ยอาจจะมีเอ็นเอียงบ้างครับเล็กๆน้อยๆนะแต่สุดท้ายครับท่านดูดีๆว่าตอนนี้นะครับไม่ใช่แล้วมันกระโดดมาถึง2ลูกแล้วอ่ะคิดดูดีไหลขึ้นมาถึง2ลูกครับตรงนี้จากลูกครึ่งควบ2กระโดดมา2ลูกถามหน่อยเหอะว่าวันนี้ยูเนียนเบอร์ลินอยู่ไหวไหมกับฟอร์มบาเยิร์นแบบนี้เสือใต้ถามใจเธอดูก่อนนะครับเอาละครับดูราคาหน้าเสือครับ เอาละครับบาเยิร์นนะครับวันนี้ชนะแน่ป๋าโจมองโหดเหลือเกิน2เมตรโหดไปไหมหรือว่าเจ้าพอตัวนะครับเจ้าพอตัวนะครับหรือว่าจะเป็นลูกครึ่งกับ2อยู่ท่านตัดสินใจนะครับตอนแรกมันมีแค่นี้เองนะกับลูกครึ่งดูดิน้ำแห้งสัสๆอ่ะเอาจริงนะครับตรงเนี้ยท่านดูครับเอาดูเอานะครับตรงนี้นะ อ่ะดูเอาครับเนี่ยโอ้โห มันจะเหือดแห้งไปไหนวะต่อขาดอ่ะเอาจริงเม็ดหนึ่งอ่ะป๋าโจคิดว่าวันนี้บาเยิร์นนะไม่มีเซอร์ไพรส์อะไรหรอกแต่วันนี้น่าชนะเท่าไหร่ถามใจเธอดูต้องลุ้นกันนะครับป๋าโจก็ไม่รู้หรอกว่ามันจะจบยังไงแต่ป๋าโจเอามาให้ท่านลองพิจารณาว่าเฮ้ยมันเป็นอย่างนี้หรือเปล่ามันควรจะเป็นอย่างที่เราวิเคราะห์วิจารณ์กันไหมนะครับก็ลองท่านตัดสินใจกันดูนะครับตัวที่3ครับเชียร์เลยเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกนั่นเองครับตัวท้ายนะครับบาเยิร์นมิวนิกป๋าโจชอบนะครับยังไงก็ต้องเชียร์มันแหละท่านนะครับมีความเห็นยังไงนะครับใน3คู่นี้นะครับสามารถคอมเมนต์มันได้ครับและมีทีมในใจนะครับตรงนี้ก่อนดูที่บ้านนอกขอไม่เยอะคนละทีมก็พอนะครับจะได้มัดรวมหน่อยป๋าโจได้ขอลอกกันบ้านนิดนึงนะครับตรงนี้นะส่วนท่านใดตรงนี้ครับยังไม่ได้เข้ากลุ่ม VIP นะครับตรงนี้ครับ @โจ65นะครับไลน์แอดนี้และแอดเดียวนะครับของแท้ต้อง @โจ65บ้านเขียวเท่านั้นนะครับตรงนี้นะก็ฝากกันไปด้วยฮะโอเคลุยนะครับที่บ้านนอกมีอะไรมาแจกกันนะครับตรงนี้เดี๋ยวมาดูซิบอลค่อนข้างเยอะก็แจกให้ครบแหละนะครับประมาณนั้นเริ่มต้นที่พรีเมียร์ลีกอังกฤษก่อนดีกว่านะครับเอ้ยไม่ใช่เด็กแชมเปี้ยนอังกฤษครับแบล็ค โอ้เยอะไปนะครับตรงนี้ <laughs> เจอดาร์บี้ครับดาร์บี้ชนะไปครับ 2-1 นะฮะเฮาซิตี้ครับตรงนี้นะชนะพอร์ตสมัตครับ 2-0 ครับโบโลเมียนสโบครับชนะเบอร์มิงแฮมครับ1เม็ดครับมินวอลจะแพ้เปตันครับ1เม็ดครับนอริชจะแพ้เลสเตอร์ครับ 1-2 ครับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดครับจะแพ้ควีนปาร์คครับ 1-2 นั่นเองครับเดี๋ยวสักครู่นะครับเดี๋ยวป๋าโจไล่ให้ดูนะครับตรงนี้มาครับต่อทางด้านของนบูเซาท์แฮมป์ตันครับจะแพ้ด้านของเอนโนคู่ครับเชฟฟิลด์เดย์เม็ดหนึ่งสโต๊กแฮมนะครับจะแพ้ทางด้านของ ช้างกระทืบโลงนะครับตรงนี้ไป1เม็ดครับแล้วก็หงขาวสวอนซีครับจะแพ้ม้าขาวอิปสวิชไป 1-0 ครับเวสต์บอมนะครับจะเสมอกับมหาลัยออกฟอร์ดไปครับ 1-1 ฮะแล้วก็เล็กแห้งนะครับจะแพ้หน้าของชาตันแอตแลนติกไปครับ1เม็ดนั่นเองครับโอเคครับนี่แชมเปี้ยนชิพอังกฤษนะลีกวันอันนี้ป๋าโจเดี๋ยวให้ท่านแคปไว้ดีกว่าค่อนข้างเยอะเดี๋ยวก็แจกให้ครบนะครับวันนี้ที่ลีกวันแล้วนะครับท่านแคปไว้เดี๋ยวป๋าโจจะนับนะตรงนี้นะคงไม่พูดทุกคู่นะครับมันเยอะนะครับตรงนี้นะก็ท่านแคปไว้ดูเป็น guideline และแนวทางกันได้นะครับถึงนอร์แทมป์ตันนะกับแมนฟิลด์เนาะมาครับต่อไปครับทางด้านปีเตอร์โบโลนะครับถึงวีคอบราชประชานะครับตรงนี้ดูเอาครับ <laughs> นะครับเลตันโอเลียสต็อกพอร์ตนะครับลูตันอย่างเงี้ยลอเตอร์แฮมลินคอนซิตี้นะครับนี่คือลีกวันนะครับอ่ะมาต่อครับทางด้านลีก2กันบ้างดีกว่าลีก2ของอังกฤษครับเผื่อใครชอบนะครับเป็นแนวทางผมว่าชอบเล็กๆดีกว่าเว้ยบอลใหญ่ๆยังสู้ไม่ไหวว่ะเอางี้เอาลองเลือกบอลเล็กก็จัดไปนะครับตรงนี้เป็น guideline และแนวทางของท่านครับเอามาแจกกันฟรีๆทุกๆวันนะครับประมาณนั้นนะฮะวันไหนที่ป๋าโจไม่แจกหรือไม่ทำคลิปครับก็แค่ง่ายๆครับก็ลาป่วยบ้างแหละลาพักบ้างนะครับอยากจะแบบพักผ่อนบ้างเพราะบางทีก็มีงานมีการและมีธุระนะครับก็เลยบางทีก็เนี่ยบางทีตื่นเร็วๆเนี่ยเอาจริงนะก็มารีบๆมาอัดแล้วก็ต้องทำงานต่อนะครับประมาณนั้นเอาโอเคครับนี่คือทางด้านของ ช่วงท้ายของลีก2นะครับเนี่ยไม่มีฮะเอามาให้ท่านดูกันนะครับประมาณนั้นเนาะบางทีก็ติดธุระนะครับต้องขออภัยเรื่องนี้นะเนชั่นลีกอันนี้ข้ามนะขอข้ามแล้วกันนะครับทางด้านของสกอตแลนด์นะครับตรงนี้ครับมีอยู่2ทีมนะครับตรงนี้จัดไปนะครับฮิเบอร์เนียลิเวอร์พูลตันนะครับฟาลเคนนะครับอะไรอย่างเงี้ยเซนต์เมเลนท่านก็เลือกเอาครับตรงนี้นะทางด้านอิตาลีซีเรียอาครับหลักๆดีกว่าโคโมครับจะชนะชาวเกาะกายาลีครับอันนี้น่าสนใจนะ 2-0 ครับยูเวนตุสครับวันนี้เจอกับโตโรไม่ฉลาดหรือโตโรโง่ครับตรงนี้ครับยูเวนเต้ชนะ 3-0 แต่วันนี้เป็นเมืองตูรินนะดาร์บี้แมตช์นะครับแล้วก็เลเช่ครับเจอหน้าเวโรนาครับชนะจาบ้านชนะไป1ป๋าโมกนะครับป๋าโมกนะครับจะแพ้มิลานครับ 1-0 ครับนาทีแรกก็แพ้ไปนะเจอโบโลญญานะป๋าโมกเนี่ย นั่นนี่ก็น่าจะแพ้อีกแล้ว <laughs> นะครับสเปนนะครับสเปนกันบ้างดีกว่าถ้ามีแอตมาดริดครับจะไปกินกล้วยเอ้ไม่ใช่ครับไปกินค้างคาวนะครับในถ้ำเลยนะครับ 2-0 ครับชนะเลเบเต้ 2-0 ครับแหนมปย่นจะเสมอกับเรือน้ำสีเหลืองครับ 2-2 ครับกิโลนาครับจะแพ้อาราเบสครับ1-1แล้วก็เซบีย่าครับจะชนะโอซาซูน่า 2-0 ครับนี่คือรายการสเปนนะครับนั่นเยอรมันกันบ้างครับตรงนี้นะก็เลเวอร์คูเซ่นครับวันนี้จะชนะไฮเดนไฮม์นะครับตรงนี้ไป 3-0 ครับกัตบัตจะแพ้ แพ้บ้าโคโลน 1-2 ครับฮัมบูร์กนะครับจะแพ้เสือเหลืองครับเม็ดหนึ่งนะครับแล้วก็ไฮเดนไฮม์ฮอฟเฟนไฮม์นะครับขอโทษทีนะครับชนะจะแพ้นะครับทางด้านของอาเบซิครับ 1-3 ครับลิเวอร์พูลครับจะแพ้ทางด้านของบาเยิร์น 2-1 ครับนี่คือประมาณนี้นะฮะแล้วก็ทางด้านของฝรั่งเศสครับเรืออาร์ฟนะครับชนะน้องนะครับเม็ดหนึ่งนะครับมาร์เซ่จะชนะแบรดครับ 3-1 ครับและโมนาโคนะครับจะเสมอล่องไป2-2ครับนี่คือลีกเอิงฝรั่งเศสครับสุดท้ายกันท้ายสุดแล้วครับตรงนี้คือโปรตุเกสครับ อาเวล่านะครับจะแพ้ริโออาร์ไปนะครับ 1-2 นะครับสตาคาร่านะครับจะแพ้ลิบบอนครับเม็ดหนึ่งแล้วก็สุดท้ายครับทอนเดล่าครับจะทางด้านของ กิมาไลนะครับจบกันที่1-1เองครับโอเคครับนี่คือแนวทางทิปบอลนอกของป๋าโจซิงจิตนะครับท่านใดนะครับตรงนี้อยากสนใจนะครับแนวทางเพิ่มเติมอย่าลืมครับ @joe65 ตามนี้เลยนะครับตรงนี้นะฝากกันไว้ครับโอเคครับแนวทางวันนี้จบเพียงเท่านี้นะครับสำหรับการ สำหรับทีเด็ดบอลวันนี้ครับบอลเต็ม3นะครับประจำวันที่8นะครับพฤศจิกายนนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับท่านก็พิจารณาดูราคากันอีกรอบก่อนเสมอทุกครั้งนะครับด้วยความดีจากป๋าโจซิงจิตครับก็จากกันไปครับอย่าลืมครับฝากกดไลค์ครับ Subscribe กดติดตามในช่องป๋าโจกันด้วยแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับคลิปนี้ขอตัวลาแล้วสวัสดีครับ